สวัสดีครับผมพอกันกับพ่อไอคือเก่าครับผม คลิปนี้ที่พามาชมสวนมะม่วงครับผม สวนมะม่วงอิสราเอลครับผม เป็นหยังก็เจ้าคือกางมุ้งครับนี่เห็นปะ กางมุ้งให้ สวนมะม่วงครับ กางไว้เลยครับผม คุ้มต้นไว้เลยครับผม บักม่วงแก้มแดงครับผม ม่วงแก้มแดงอิสราเอล ก็เจ้าก็เก็บแล้วครับเก็บตั้งเก็บไปรอบนึงแล้วมั้ง รอบนึงนะ ม่วงอิสราเอลครับผมม่วงแก้มแดงครับผมเนี่ย เขาเจ้าปลูกหลายหลายเลยครับผมมันโลละแพงครับ ม่วง โลละ50ประมาณ50 เซกพุ่นแหล้ว ม่วง คุณเบิ่งนะครับคุณเก่าเบิ่งดูจากบาทโลละ50 เซก เนี่ย เหตุผลที่เขาเจ้า คุ้มผาเน็ต คือ ครับม่วงมันลวกครับผม อากาศมันร้อนที่แดงๆ ถ้ามันร้อนหลายมันลวกครับผมนี่ มันลวก ออกเลียงๆไปเลยครับผมมันลวก มันก็เลยคุ้มไว้ครับผมอากาศร้อนครับอยู่อิสราเอลภาคใต้ครับผม อากาศมันร้อนครับมันก็เลยคุ้มไว้ เก็บท่านนี่เบิดเก็บเบิดแล้วเขาก็จะออกแต่งกิ่งครับผม เอาเลยผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจทำคลิปเราชมเด้อ สวัสดีครับผม